ก็เลยไม่มีคนดีลงไปที่จะไปลุย
คือ คือระยะยาวมันไม่ได้แก้ตรงระบบการเมืองมันต้องไปแก้ในแนวความคิดของสังคมในเรื่องเหล่านี้ว่าคุณอย่าเลือกนะในลักษณะเช่นนี้การมีอามิสสินจ้างเนี่ยนะครับถ้าคุณเลือกคุณก็จะได้คนอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะมาระบบไหนมันก็เกิดระบบของการเข้าไปอุปถัมภ์ระบบการใช้อำนาจที่ไม่ชอบได้ตลอด เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่ที่เราคุยกันเรื่องนายกมาจากการเลือกตั้งไม่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยผมมองว่ามันเป็นพฤติกรรมปลายทางของคนไทยนะฮะว่าคนไทยไปมองกันตรงจุดสุดยอดแล้วว่าจะเอาอย่างเงี้ยว่าถ้าไม่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตย
อ่า
ต้องมาจากการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยเท่านั้นนะ
เอาละสิทีนี้จะสนุกใหญ่แล้วคุณหมอว่าไงที่ผมถามเมื่อกี้นี้หรือยังเถียงอยู่
คือผมผมยังเถียงอยู่นะครับว่า เพราะฉะนั้น การร่างรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากันโดยรอบคอบ
อืม
ต้องการบุคคลผู้มีความรู้ ที่จะช่วยกันคิดในการที่จะหาทาง ที่จะให้ วิธีการที่จะเลือก นายกรัฐมนตรีที่ไม่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ได้นะครับ
ครับ
จะเป็นโดยวิธีใดก็ได้แต่ว่าให้เป็นหน้าที่ของสสรใหม่นี้เป็นฝ่ายคิดขึ้นมานะครับ
ครับเอาละครับนั่นคือประเด็นเปราะบางอันที่หนึ่งคุณสันติสุขคุณเป็นคน
ครับ
คุณเป็นคนนอกผมเนี่ยตอนนี้ยังเป็นสภาหิ่งห้อยทั้งสามคนนะครับ <laughs> เป็นตัวอย่างให้คุณเห็นแล้วว่าประเด็นเนี่ยมันคงจะต้อง
มองต่างกันได้
มองต่างกันได้แล้วต้องสู้กันได้วันนี้ ผมยังปกปิดอยู่ว่าผมมองอย่างไรนะครับแต่ว่าผมจะซักค้านสองท่านนี้นะครับนั่นเปราะบางที่หนึ่งเปราะบางที่สองครับ
เปราะบางที่สองเป็นเรื่องในความเห็นผมเป็นเรื่องวุฒิสภา
วุฒิสภาจะมีหรือไม่มีดี
ครับ ในความเห็นผมว่าไม่มี
ไม่มีดีกว่าเพราะอะไรครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีเลยเพราะอย่างนี้ฮะคือจริงๆเนี่ยท่านอาจารย์ประดิษฐ์ก็ทราบว่าวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันมาโดยโดยเสียงข้างมากลากกันไป นะฮะเพราะว่า เวลาไปถามประชาชนประชาชนก็บอกจะเอาอย่างนี้ดีมันแสดงถึงความเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าในพื้นฐานทางวิชาการเนี่ยการวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งมันต้องสะท้อนระบบการเมืองอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งก็เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของรัฐ
อืม
แต่ละรัฐมาเป็นตัวแทนสองคน
ครับ
อืม
นะฮะหรือแม้แต่ในระบบของรัฐสภา
รัฐเล็กรัฐใหญ่ก็สองคนหมด
สองคนหมดเท่าเพราะ
เพราะถือว่าเป็นตัวแทนรัฐ
เป็นตัวแทนรัฐ
อืม
ครับ
นะฮะแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีพื้นฐานวิชาการแบบนั้น
อืม
ของเรามาจากการโหวตกันแล้วก็ชนะกันในสภาล่าง
อืม
นะฮะโดยวุฒิสภาเนี่ยมาจากการเลือกตั้งเป็นตัวแทนจังหวัด
ครับ
แต่ผลสุดท้ายก็คือเป็นตัวแทนจังหวัดที่คะแนนเสียงน้อยกว่าสสหนึ่งเขต
อืม
เขตเล็กนะฮะ กลายเป็น สภาพก็กลายเป็นคล้ายๆสสเขตใหญ่ที่คะแนนน้อยกว่าสสเขตเล็กเพราะถ้าเราไปดูอย่างกทมเนี่ยคนที่ได้มากก็ได้เป็นแสนเลยเป็นล้านเลยแต่คนได้น้อยคนที่ประมาณสักอันดับปลายๆคะแนนสองหมื่นเศษนะฮะ
ครับ ครับ
น้อยกว่าคนเลือกการเลือกตั้งสสที่ในแต่ละเขตอีกสักคะแนนห้าหกหมื่นขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย มันจะเห็นได้ว่ามันมีความผิดปกติในระบบการเลือกตั้งและนี่คือประเด็นข้อที่หนึ่งประเด็นข้อที่สองก็คือการวางกลไกในตอนนั้นเนี่ยมันวางผิด
ครับ
เพราะว่า ชนะโหวตกันมาแล้วยังไม่รู้ว่าไอ้วุฒิสภาทำอะไร นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับสสเพราะคะแนนก็เท่ากันไปกลั่นกรองก็ไม่ต่างแต่ว่า
หาอำนาจหน้าที่ให้ทีหลัง
มาหาที่หลังโดยไม่มีการสตั๊ดดี้มาก่อนก็เลยมีการเอาใส่เข้าไปว่าเอาให้เลือกองค์กรอิสระให้ไปตั้งถอดถอน
เอาละสรุปอาจารย์คิดว่าไม่ควรมีเลย
ไม่ควรมีครับเพราะตัวจุดนี้แหละมันทำให้โครงสร้างของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยมันเป็นจุดช่องโหว่ ที่ทำให้การเมืองเข้ามาและทำให้เกิดกระบวนการในการแทรกแซงองค์กรอิสระ
คุณหมอว่าไงครับประเด็นนี้
ผมยังเห็นว่าการมีวุฒิสภาอยู่มียังมีคงอยู่นั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการทนุบำรุงระบอบประชาธิปไตยนะครับอย่างน้อยมีวุฒิสภาเป็นกันชนอยู่ในเรื่องต่างๆนะครับ
แล้วจะมาจากไหน
แต่ การทั้งเรื่องเรื่องเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่า เอ่อเลือกตั้งครึ่งหนึ่งแต่งตั้งครึ่งหนึ่งสองอย่างผสมกัน นะครับแต่ไม่ควรจะมีจำนวนถึงสองร้อยคนอย่างที่เคยเคยเป็นมา
คุณหมอไม่กลัวเหรอครับเลือกตั้งก็มีข้อดีข้อเสียแต่งตั้งก็มีข้อดีข้อเสียเพราะว่าผู้มีอำนาจก็อยากจะคนของตัวเข้ามา ทำไปทำมาทั้งเลือกและแต่งตั้งผสมกันเลยเอาข้อเสียของทั้งสองอย่างมาผสมกัน
ไม่เอาข้อดีเท่ากับเอาข้อดีของทั้งสองอย่างนั้นมา
อ่าเรามั่นใจได้ไงว่าจะเป็นข้อดีสองอย่างทำไมไม่ใช่ข้อเสียสองอย่าง
ผสมกัน คือในเมื่อประชาชนต้องการ ให้มีทั้งการเลือกตั้ง และ ต้อง ในกรณีเช่นนี้เนี่ยก็ยอมให้ประชาชนเลือกตั้งเข้ามา
ทำไมกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณหมอไม่เห็นด้วยพอแต่งตั้งเข้ามาอีกสิบคุณหมอบอกไม่เห็นด้วยแต่พอ
นะ
วุฒิสภา
เออกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับคุณหมอพอบอกคมชเพิ่มอีกสิบว่าอ้าวไปแต่งตั้งเขาได้ไงไปยุ่งเขาได้ไง แล้วทีเวลาให้มีการแต่งตั้งวุฒิสภา
ผมว่าไม่ใช่จำนวนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มากมายเกินไปตั้งสองร้อยคนควรจะมีจำนวนที่ลดลง อาจจะถึงประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยคน
อ่า
วุฒิสภาในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกานี้จำนวนก็นิดเดียว
ครับ ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่เหมือน
ไม่ใหญ่
House of Lords ของประเทศอังกฤษ
แล้วคุณหมออยากให้แต่งตั้งเท่าไหร่ในหนึ่งร้อย
ในหนึ่งร้อยก็แต่งตั้งห้าสิบเลือกตั้งห้าสิบ
โอ้คราวนี้แต่งตั้งเนี่ยทำไมคุณหมอยอมน่ะทีเวลาคนไปร่างรัฐธรรมนูญหมอยังไม่ยอมเลยบอกว่ามาไงคมชมัน
ก็ เวลานี้ ถ้าหากว่าออกเขียนรัฐธรรมนูญให้ร่างรัฐธรรมนูญให้ดีนะครับให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาโดยชอบธรรมให้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ให้มีการ บอกกล่าวเจรไนคุณสมบัติของตัวเองได้
ให้หาเสียงได้เลย
สิ่งต่างเหล่านี้หาเสียงได้เลยในกรณีเช่นนี้ก็จะได้คนที่ดีเข้ามา
อืม
แทนคนที่ยกมือให้รัฐบาลเพื่อเอาเงิน
ครับ
ถ้ามัน
ต้อง ต้องคิดก่อนหรือเปล่าฮะว่าจะให้วุฒิสภาเนี่ยไปทำอะไร
เออ
ครับก็ตรวจสอบ
กลั่นกรองกฎหมาย
การออกกรองการกรองกฎหมายตรวจสอบรัฐบาล
ตรวจสอบรัฐบาลไหมครับ
ตรวจสอบอำนาจรัฐบาล
ตั้งองค์กรอิสระได้ไหมครับ
นะครับ
องค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตพวกนี้ จะให้วุฒิเป็นคนเลือกไหมครับ
ก็ถ้าให้ถ้ามาได้สองทางทั้งเลือกตั้งและแต่งตั้งผสมกันอย่างครึ่งต่อครึ่ง
ครับ
อย่างนี้ในกรณีเช่นนี้ก็น่าที่จะให้วุฒิสภาทำหน้าที่ในการเลือกกรรมการองค์กรอิสระด้วย
อืม
อืมอาจารย์ว่าไงองค์กรอิสระและหน้าที่ของวุฒิสภาอาจารย์ไม่อยากให้มีละวุฒิสภา
คือ คือ ผมผมเห็นอย่างนี้ฮะคือวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับอยู่จุดหนึ่งว่าตอนปี สี่สิบ เนี่ย วุฒิสภาที่มีอยู่ก่อนขณะนั้นนะต้องถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดี แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่เป็นที่ยอมรับนะที่มาจากการแต่งตั้งมันเป็นเรื่องบังเอิญสมัยคุณบรรหารไปตั้งวุฒิสภาขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกนักวิชาการเลือกคนที่มีคุณภาพก็ถือว่าเป็นการเลือกที่มีคุณภาพดีเพราะว่า
เป็นไปได้ไหมครับว่าชุดนั้นเนี่ยต้อง perform ให้ดีเพราะว่ามันกำลังมีเลือกตั้งตามมา
ใช่
ถ้าทำไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันถูกด่า
ก็ไม่เชิงครับผมว่าเข้าใจว่าเป็นที่ตัวที่ปรึกษาเขาหลายๆคนที่เขาเห็นว่าควรเสนอคนที่มีคุณภาพ
เป็นชอบ
อืม
แล้วก็ผมก็ดูตอนนั้นก็มองว่าหลายๆเรื่องก็เสร็จเสร็จสิ้นแบบใช้ได้ในสมัยคุณบรรหารเหมือนกันนะฮะเรื่องเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องกพรเรื่องที่ออกมาจนกระทั่งเป็นรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ย
ครับ แต่อย่างไรก็ตามอาจารย์ยังไม่เห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วยทั้งสองอันเพราะว่า <laughs> ด้วยเหตุผลนี้คือว่าการแต่งตั้งเนี่ยเรามีบทเรียนในอดีต
ครับ
ครับ
มาตลอดเรื่องของวุฒิสภามาจากการแต่งตั้งก็คือเรื่องของการสืบทอดเพราะส่วนใหญ่ก็จะตั้งข้าราชการประจำก็สั่งได้สั่งมาเพื่อให้โหวตได้
คนที่ตัวเองสั่งได้
เอาละถ้าไม่มีวุฒิสภาตามโมเดลของอาจารย์ซึ่งต่างกับของคุณหมอประดิษฐ์แล้วองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญกกตปปช
ครับ
อะไรพวกนี้จะมาไง
ก็ก็มาผ่านกระบวนการสรรหาที่มาโดยวิธีการอื่น นะฮะเช่น กระบวนการที่มีคณะกรรมการสรรหาในลักษณะที่รัฐธรรมนูญเขียนซึ่งอาจจะไม่ใช่สสก็ได้แต่สสเป็นคนคัดให้เหลือจำนวนสองเท่า
สสคัดเหลือสองเท่า
สองเท่าแล้วก็นำเสนอขึ้นไปเชื่อมโยงต่อสถาบันข้างบนองค์พระประมุขนะก็ให้องคมนตรีคัดให้เหลือเพื่อเหลือเพียงตัวจริงเพื่อจะนำขึ้นทูลเกล้า
ก็คือพูดง่ายๆว่าให้องคมนตรีทำหน้าที่ คล้ายๆกับวุฒิปัจจุบันนี้
ครับ
และให้สสเป็นผู้สรรหา
ใช่ครับ
เหมือนกับการสรรหา
สสไม่เชิงก็สรรหาจากกระบวนการสรรหาอีกทีคือคัดฮะคัดให้เหลือเพียงสองเท่าแล้วก็ขึ้นไปก็มีความเชื่อมโยงทางการเมืองอยู่แต่ไม่ให้สสเลือกเอง
จากกระบวนการสรรหา
ครับ
ตกลงอันนี้เนี่ย ถ้ามีคนบอกว่าระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเพราะว่า ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาพัวพันกับการเมืองเนี่ยอาจารย์จะว่าอย่างไร
ผมว่าไม่ไม่ละฮะเพราะว่าในต่างประเทศเองเนี่ย นะฮะ สถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะสถาบันประมุขของรัฐเนี่ยก็มีส่วนในการที่จะ ดูดูแลทางการเมืองอยู่อย่างเช่นในประเทศในแถบสแกนดิเนเวียหรือว่า เบลเยียมเนี่ยฮะ ประธานวุฒิสภาเขาเนี่ยสภาสูงเขาเนี่ยมาจากองค์รัชทายาทแล้วก็เชื้อพระวงศ์นะฮะที่
ตกลงอาจารย์กำลังจะให้ยอมรับเสียเลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มาพัวพันกับการเมืองได้
มันเป็น มันเป็นสภาพความเป็นจริงฮะต้องยอมรับว่ามันคือ